ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้านะรถของเรามีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะนะ ไม่รู้เป็นอะไรชอบขาย Honda เหลือเกินนะคะ อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษสามารถพิมพ์มาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะ เพราะตอนนี้รถเยอะมากนะคะ ตัวนี้นะคะ Honda City สีดำนะคะผ่อนอยู่เพียง เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ตลอดอายุสัญญานะจ๊ะ ยอดผ่อนที่ฟ้าแจ้งต้องเรียนลูกค้าก่อนนะคะ ว่ายังไม่รวมประกันชีวิตนะนะประกันชีวิตก็ขึ้นอยู่กับอายุง่ายๆเลยนะคะ สองร้อย สามร้อย ไม่เกินนี้นะราวๆนี้ สี่ห้าร้อย ก็คืออายุเยอะๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทได้ขับ Honda City เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ หรืออยากได้ City สีแดงก็มีนะ จะเป็นแดงออกเลือดนกนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ หกพัน ปลายๆนะ รายได้ หมื่นสามพัน ซื้อคนเดียวได้เลยนะจ๊ะ นะดูดิ เอ่อแอชชาร์ดนะแอชชาร์ดผ่อนอยู่เพียง หกพันเจ็ดร้อย บาท ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปีเต็มนะจ๊ะ อยากผ่อน หก ปี ห้า ปี สี่ ปีได้หมด ขอแค่ลูกค้าบอกนะจ๊ะ เป็นมิลาดผ่อนเพียง หกพันห้าร้อย บาท ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปีเต็มนะจ๊ะ รถใหม่ไม่น้อยเหมือนเคยนะ ใส่ล้อให้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญเลยล้อเนี่ยเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ นะคะซูซูกิสวิฟนะ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่หน้าใหม่รถ body ใหญ่เลยนะจ๊ะ ใครที่ชอบสีขาวนะ มาจัดเลยสวยๆเลย คันนี้ผ่อนเพียง เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะ ไปออกห้างป้ายแดงต้องมีผ่อน แปดเก้าพันแล้ว สวยจริงๆ ฟังก์ชันครบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ มีปุ่มควบคุมพวงมาลัยทั้งสองข้างนะ เป็นเบาะผ้านั่งสบาย จริงๆแล้วรุ่นนี้สาวๆชอบกันเยอะนะ มีปุ่มเปิดประตูอัจฉริยะเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นรถห้าประตู สวิฟเนี่ยหนูบอกเลยว่าคนคนใช้เยอะ แล้วตัวใหม่เนี่ย body ใหญ่ด้วยนะคะ สวยๆแบบเนี้ยผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทอะพี่ นะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะจ๊ะ ดู ง่ายๆ ถ้าจะซื้อรถหนูบอกเลยถ้ามาซื้อกับหนูที่เต็นท์รถ พี เอส เนี่ย ลูกค้าจะได้รถสวยนะคะ แล้วก็ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ถามว่ามีใครใช้เงินไหมหนูก็พูดพี่ตรงๆมีค่ะ ลูกค้าในกรณีที่เครดิตไม่ดีนะคะ อย่างเช่นมีเครดิตล่าช้านะ อาชีพอายุงานน้อยอะไรเงี้ยอาจจะใช้เงินบ้างนิดหน่อย แต่หนูจะพยายามให้ลูกค้าเนี่ยใช้เงินน้อยที่สุดนะคะ แต่ลูกค้าได้ความคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เพราะรถที่หนูสวย ถ้าลูกค้าไม่เชื่อว่ารถหนูสวยจริงไหมอยากให้ลูกค้ามาดูกับตาที่เต็นท์นะแล้วลูกค้าจะบอกว่ารถหนูสวยจริง เพราะใครๆที่ขับผ่านหน้าเต็นท์หนูบอกเลยว่ารถของหนูเยอะมากและที่สำคัญสวยทุกคันนะคะ การสนใจก็โทรหาฟ้าได้ตลอดนะจ๊ะ บ๊ายบาย